สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้ ไปตีปลาช่อนกันครับผมนะ วันนี้ก็นี่ครับ เอาคันใหม่ล่าสุดนะครับ Pioneer Lumina ครับผมนะ กับรอก Black Widow เคยรีวิวมาแล้วนะเดี๋ยวชี้เป้าให้ครับแต่วันนี้นะครับผมนะ เราจะมาใช้เหยื่อยางครับผมเหยื่อยางพริ้มครับผมนะก็มีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับผมนะ ที่เตรียมมาวันนี้ก็เตรียมมา3รุ่นนะครับเนี่ยฮะ นี่แบบนี้ครับ3อย่างเลยนะครับผมนะมีทั้งแบบหนอน นะไอ้ป้องแล้วก็ เจอรี่นะครับ แล้วนี้ ตัวใหม่ล่าสุดโซนิกนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับผมทริปนี้จะมีผลงานปลาช่อนไหมนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ใช้คันที่แข็งๆนิดนึง 8-17 ไม่รู้ว่าจะตีออกหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับ อุปกรณ์ทริปนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปตรง description ครับผมนะเข้าสนใจเข้าไป เข้าลิงก์ได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาลุยครับ เดี๋ยวใช้เหยื่อรุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้จะใช้ทุกรุ่นเลยนะครับผมนะ3อย่าง โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกัน ตะขอเบ็ดใช้เบอร์ 2O นะครับผม 2O สายหน้า20 ปอนด์ สาย PE 1นะครับ ลองตีดูว่า จะ มีออกไหมออกอยู่ น้ำหนักค่อนข้างเบา ลมแรงนี่ หมดสิทธิ์เลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะไปหาคลองครับผม หาคลองสวยๆหมายสวยๆนะครับตีดู อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ย ชะโดหรือเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห งับเหยื่อนะเทิงเลย อือหือ เพิ่งจะเปิดคลิปนะเนี่ย <laughs> เปิดคลิปยังไม่เสร็จ กัดละ นะ <laughs> โอ้ตกใจหมดเลย โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมครับผมว่า น้าเทิงจะมีผลงาน กับทริปตีหนอนยางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไหมติดตามชมครับ <laughs> ตกใจหมดเลย โดป๊อกแน่ ตีออกตีออก ไปเดินทางครับ เดินทาง ครับ ตัวแรกมาแล้ว ไซส์จิ๋ว นี่ครับผม โอ้โห ตัวที่สอง มาละ นี่ครับ โอ้โห กระเด็นเลย โอ้โห ไซส์ใหญ่ นี่ครับผม เหยื่อยางพริ้มตัวที่สามไซส์ใหญ่เลย เห็นไหม วัดกระเด็น ไซส์เล็ก เจอรี่ก็เอานะ เดี๋ยวคงมีไซส์ใหญ่ให้เห็น เจอรี่ กัดใกล้ๆ โอ้ กระเด็นไปเลย นู่น ไซส์เล็ก อึ๊บ นี่ฮะ ไปห่อหมกอ่ะอร่อย โอ้โห วัดทีแรกพลาดตัวที่สองเข้ามาซ้ำ เนี่ย อุ้ยลมเนาะลมเนาะ กัดไกลเลย ย้อนมานะเนี่ย อยู่เห็นไหม ย้อนมาเร็วมาก โซนิกก็เอา นี่ครับ โอ้ยกัด อยู่ โอ้โหนี่ฮะ โอ้ย อุ้ย ผลงานทริปนี้ ไม่ค่อยใหญ่ พอได้เก่ง ครับ